ดี สอง ชุดนี้จะต้องหลุดมาให้ได้ หรือแนวต้าน หนึ่งหกแปดศูนย์ ครับ ถ้าปรับขึ้นมาได้ไปเจอกัน หนึ่งพันหกร้อย ขออภัย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ เป็นเป้าแรก เป้าถัดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ครับ แต่อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ใจเย็นๆนิดนึง ใครจะเล่น buy ชุดนี้ได้ ต้องเป็นคนที่เล่นระดับ สี่ ชั่วโมง ไม่ใช่จังหวะของ day เพราะผมถึงบอกไงว่า ถ้าจะ buy ผมต้องต้องปรับพอร์ตแล้วเอาพอร์ต สี่ ชั่วโมงมาเล่น ใช้พอร์ตยาวไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นเกณฑ์ของการลงเมนของการลงก็ต้องมาดูชุดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอ ถ้าจะขึ้นตามดูพฤติกรรมชุดนี้ เห็นการทดสอบอยู่เหมือนกัน แต่อย่าเพิ่ง buy นะ ไม่ใช่ฟังแล้ว อืมผมผมเนี่ยกลัวกลัวคนใจร้อนนะฟังแล้วแบบเอ้ยมาแล้วขึ้นแล้วใจเย็นๆ เอาจริงๆเมื่อวานใครใจร้อนรีบกระโดดเข้าก็ติดดอยเหมือนกัน ดอยสั้นๆ <laughs> ดอยเล็กๆ มันต้องเรียกว่าเนิน